สามีไม่หวง ดาราสาวชื่อดังอวดความแซ่บเซียก้นเด้งทิ่มตา ตัวแม่เรื่องบิกินี่จริงๆค่ะสำหรับยิปซีคีรติมหาพฤกษพงศ์ เราจะเห็นว่าเธอนั้นเคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว แอทยิปซีชีราตี้โพสต์ภาพสวยๆแซ่บๆอยู่บ่อยครั้ง ในลุคบิกินี่ตัวจิ๋วอย่างล่าสุดวันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสิบหก เธอจัดเต็มลุคบิกินี่ขณะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกับสามี นิโคลัสฮอ ที่พัทยา โดยโพสต์ภาพอวดความแซ่บรัวๆ ทำเอาแฟนคลับฮือฮาแห่กดไลค์และคอมเมนต์สนั่นทั้งบอกว่า ผอมและสวย ถ้าอยากมีหุ่นแบบนี้ต้องทำไงอะ ใครก็ได้บอกที อยากถามยิบว่า เธอมีจิจิไหม เล็กไปหมดแดดสวย หุ่น ที่สุด ความแซ่บนี้จะไปหยุดที่ตรงไหน หุ่นในฝันมากครับพี่ยิปะเป็นต้น